มีเข้ามา2เครื่องครับผม ตัวนี้เป็น Acer ทั้งคู่เลยนะครับ ลื่นๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับหมอลำ เนี่ยเล่นแล้ว อันนี้ล่ะเร็วไหม นะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูเลยนะครับว่า มันจวดขนาดไหนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เปลี่ยนเพลงนะนี่ตัวนี้19 นาทีนะ เนี่ยครับผมจวดๆเลยครับผม จวดทั้งคู่เลยครับตัวนี้ข้อดีก็คือมีคาราโอเกะติดมาให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ นี่นะครับคาราโอเกะนะครับผม 4,900 ทั้ง2เครื่องเลยครับค่าจัดส่งขอ100 เดียว นะครับ 4,900 รับเองที่เมืองบุรีรัมย์นะครับ อันนี้คาราโอเกะนะครับกำลังเปิดให้ดูนะครับว่ามีเพลงใหม่ไหม นะครับนี่ เอาไปทางไหนอะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ 4,900 เดี๋ยวให้ดู body โดยรวมนะครับมาแล้ว มาผมลอง มีของบิ๊กสุรินทร์ไหม นะภาพถ่ายมีไหมเพลงใหม่ๆนะเอ้า อ๋อเป็นภาษาอะไรนี่ อ่ะไม่ขึ้นอีก เนี่ยครับอันนี้มีนะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน นะครับคาราโอเกะมีทั้งสองเลยนะครับนี่ อ๋อ อันนี้น่าจะเดี๋ยวดึงออกมา นายไอเครื่องที่สองนี่ใส่คาราโอเกะยังมีติดมาไหม มีมาแล้วใช่ไหมมันอยู่ข้างใน อ๋อของเจ้าของเดิมติดอยู่ข้างในครับผมอันนี้มีนะสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่อ่ะนี่ภาพถ่ายบิ๊กสุรินทร์ครับผมมีนะ ใครที่ กลัวว่าคาราโอเกะจะเป็นเพลงเก่าหรือเปล่านะครับก็ มาดูเอาครับมีแต่เพลงใหม่เลยนะ ครับนี่ อันนี้ลองดูของบิ๊กสุรินทร์นะครับ นะครับก็สั่งมาได้นะครับอันนี้ผมเช็คเพลงให้เฉยๆ ตัวนี้เป็นแรม8ทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้ SSD ตัวนี้ มี SSD ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ 1,000 นะครับนี่นะครับจอใหญ่ทั้งคู่นะครับแต่ดูไปแล้วฝั่งนู้นจะใหญ่กว่านะครับตัวนี้ก็ เล็กกว่านิดเดียว จอนี่มีแต่ 15 ขึ้นเลยนะครับ ก็ให้ 4,900 บาททั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ ใครที่จะเอาก็โทรมานะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สภาพเครื่องสวยนะครับ นี่ body นะครับ นี่ดูพี่น้องไม่มีสนิมเลยนะ ดูครับนี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ อันนี้มีทั้ง VGA ทั้ง HDMI นะครับ ส่วนตัวนั้นมีแค่ HDMI นะครับ ตัวนี้นี่ครบเลยนี่ครับ ก็ใช้งานได้ปกติรับประกัน 1 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่จะเอาก็เอางี้ 4,900 ผมรวมส่งให้เลยดีกว่า ไม่เอาค่าส่งหรอกนะครับ ใครที่หาโน้ตบุ๊กใช้งานนะ ทักมาทักมา จวดอย่างเดียวเลยนะ นี่นะครับ ได้มา 2 เครื่องนะ ใครที่จะเอาทักมานะครับผม 4,900 รวมส่งให้เลยครับ